สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับ การทำกิจกรรมย่อยนะครับ ปกติแล้ว โรงเรียนของเราเนาะ จะมี รหัส 3 หลัก อันนั้นคือเป็นรหัสโครงการ รหัส 5 หลักก็เป็นรหัสกิจกรรมนะครับ แต่ว่าในบาง โครงการในบางกิจกรรมนะครับ มีกิจกรรมเล็กๆอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเราต้องมาสร้าง ตัวกิจกรรมย่อยนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับว่าเป็นโครงการนะครับ อันนี้เป็นโครงการแล้วก็จะมีกิจกรรม เห็นไหมครับ อันนี้กิจกรรม เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมย่อยกว่านี้อีกนะครับโอเคนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือ ไปที่ดูรายละเอียด แก้ไขตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาที่ คลิกเพิ่มกิจกรรมตรงนี้ครับ คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกกิจกรรมนะครับ ของหลายๆท่านนะครับ อาจจะมี 1 กิจกรรม หรืออาจจะมีหลายกิจกรรม แต่เราจะเพิ่มกิจกรรมย่อย ในกิจกรรมอันไหนเราก็ไปเลือกอันนั้นนะครับสมมุติอันนี้นะครับ คลิกปุ๊บ จากนั้นมาคลิกนะครับ ติ๊กตรงนี้ครับ เพิ่มกิจกรรมย่อยนะครับสมมุติว่ากิจกรรมย่อยที่เราจะเพิ่มคืออันนี้นะครับ 999 ผู้รับผิดชอบ เป็นเรื่องสมมุตินะครับ ก็ดำเนินการที่ไหนนะครับ
กี่โมงกี่โมง
แล้วก็คลิกบันทึกนะครับ ตรงนี้ บันทึกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเค นะครับมาดูเห็นไหมครับ ก็จะเกิดนะครับกิจกรรมย่อยนะครับ ขึ้นมานะครับ
เสื้อตัวนี้มีกางเกงขาไม่มี
เช่นกันนะครับถ้าในกิจกรรม ใหญ่ของเราเนี่ยเฮ้ยมีกิจกรรมย่อยอีกตัวที่2นะครับ เราก็มาคลิก
แต่ว่า
ตรงนี้ครับเหมือนเดิม
ตัวละ 150
นะครับ เลือกกิจกรรมใหญ่ก่อนนะครับ แล้วก็คลิก เพิ่มกิจกรรมย่อยอันนี้เอาเป็น 777 นะครับ
50หนาวแล้ว
อันนี้เรื่องสมมุติ นะครับ
อยากได้ไหม
จะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้ผมเพิ่มกิจกรรมย่อยในกิจกรรมใหญ่นะครับ
เดี๋ยว
ไปแล้ว1อันนี้อันที่2นะครับ อันนี้ก็คลิกบันทึก ครับ ก็จะมีเพิ่มมาแล้วนะครับเมื่อกี้999เมื่อกี้777นะครับ โอเคนะครับ ทำได้ทุกคนนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากสู้ๆครับ สวัสดีครับ